คนพี่น้อง สบายดีพี่น้องเพิ่งพี่บ้าอยากแล่นออกกำลังกายบ่ายสาม บังคับให้แม่ใส่รองเท้าให้ ผ้าใบขี้เพิ่นใส่เองไม่ได้เด้ผ้าใบอันสีชมพูเพิ่นนะพี่น้อง เออ เอาวิ่งกลับมาลูกวิ่งกลับมาเร็วๆมันแดดแล้ว วิ่งมาวิ่งมาค่ะวิ่งมา ฮะ เร็วๆเร็วเร็วแดดร้อนเร็ว เร็วค่ะวิ่ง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  มามามา มานาจ๋า ฮ้อนแดดเด้เฮ้ยฮ้อนแดดแดดมาละหันแดดมาละมื้อนี้บ่มีฝนพี่น้องฝนบ่ตกมื้อนี้ เขาก็ยากเฮ็ดหันเฮ็ดนี่คลิปก็บ่ค่อยได้เฮ็ด ยากไปหน้ามาหลังอยู่ วิ่งค่ะวิ่งวิ่งวิ่ง อืมอืมวิ่งเขาห่มเด้อ หญ้าขะยาว อันผู้สิมาตัดให้งัวเขาบ่มามิแต่บอกว่าอย่าให้ไผมาตัดเด้อสิมาเอา เขาบ่มาอีกห่วย สิจัดการอะไรได้นี่สิเอิ้นคนมาไถเอาอีกได้นี่ คำมาแล้วมันยุ่งพี่น้องหญ้าขะหญ้ากำลังเพียงหัวเข่าหัวเข่านะหญ้าค่ะ อืม ให้มันยาวอีกจักหน่อยก่อนว่ะจะเผาตัดเด้ออย่าเผาให้คนมาตัดว่าซั่น ก็เลยเอาเอาเอา ข่อยเห็นแล้วเครื่องตัดหญ้าแบบว่าข่อยสิใช้ง่ายง่ายแบบมือแกว่งเอาล่ะเครื่องตัดหญ้าไร้สายนะพี่น้องข่อยเบิ่งอยู่ในเน็ตนั่น มันสิตรงปกบ่ถ้าเกิดเฮาสั่งซื้อในเน็ตนะ ราคาพันกว่าบาท พันสี่เก้าสิบนี่ล่ะ ถ้าสั่งซื้อย่านบ่ตรงปกนะเคยสั่งซื้อของออนไลน์นี่บ่ค่อยตรงปกเด้อพี่น้องเด้อ ตอนน่ะสั่งซื้ออันกล่องรองเท้า เออบัดเฮาเบิ่งในจุพนรีวิวอ่ะเป็นกล่องพลาสติกอย่างดีเนาะสิบสองกล่องสองร้อยเก้าสิบเก้าว่าซั่นบัดส่งมาให้เฮาแหม่ ก็เป็นพลาสติกอยู่บัดเป็นพลาสติกแบบแนวใดบุประกอบก็บ่ได้พี่น้องรุดออก ว้ายโมโหมากกับเผาไม้แหมถิ่มแล้วแหละเนาะ แว้สวยตังเลยจนสวยสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะส สวัสดีค่ะ ป้าลุง เร็วๆ อืมโอ้ย ใส่ชุดสวยทุกวัน มานาน้อยใส่ชุดสวยทุกวันเลยอย่าไปลูกอย่าไป มาพี่มา พี่พ่อมาทางพี่ละพ่อมาทางพี่ละหิมาหิมา เร็วๆ บออยากใส่เกิบแล่นออกกำลังกายว่าสั่นอ่า แม่ก็ย่านอันแล่นไปใส่รถพ่อพ่อเมียนรถอยู่แม่ก็มานั่งเผา อย่าฮื้อขึ้นอย่าฮื้อขึ้นกางเกงในสีชมพูฮะเห็นได อืม โอ้คู่ละหกร้อยเก้าสิบผู้เด้อสิบอกให้จักรยานมันแวบอยู่แม่ค่ะเราไปเติมลม อืม พ่อก็ลืมเอาใส่ท้ายรถ
ถ้ามีจักรยานก็สะดวกสบายเด้ สมมติว่าตรงที่เราจอดรถ
อันเสือนี่ก็ต้องเป็นยังกระดูมักตีออกให้ได้มักโชว์ดม
<laughs> ตรงที่เราจอดรถที่เราจะเที่ยวกันนะ
เสือคอยนะพี่น้องเบิ่งในแขนศอกมันดำ
เกิดว่าร้านค้าอยู่ห่างสักห้าร้อยเมตรอย่างนี้นะ
ไปตัดอันตัดกล้วยเฮือนนี่แหละน้ำยางกล้วยย่อยเสร็จแล้วก็เป็นหนังสี่ร้อยซื้อตั้งแพงในเสือตัวนี้ค่ะ
อื ม ไอ้ขี่
สี่ร้อยเก้าเก้านะ
พอเทิน
แพงกว่า สี่ร้อยเก้าเก้านะ
<laughs> เออ
เสือนี่นะ
จะว่าคือข่อยว่า
อะไร
ค่าขี่รถตู้ไปมันก็พอกระเทินนะห้าร้อยห้าร้อยเมตรนะ
อะไรห้าร้อย
ถ้าบอกสมมติที่ข่อยบอกให้พี่น้องฟังเนี่ยแสดงว่าแม่คันได้ยินข่อยบอก สมมติว่าเราไปเที่ยว บางแสนเอาสมมติ
เออ
ไปจอดรถริมทะเล
อืม
แล้วรถมันก็เยอะบัดนี้
อืม
แล้วแล้วเธออยากไปร้านค้าสักประมาณสามร้อยเมตรอย่างนี้นะ
เอาให้เซาใส่
เออจะขี่รถตู้ไปหรือเดินไปมันก็ มันก็ไม่คือนะมันมันก็เหนื่อย ถ้ามีจักรยานเธอก็เอาจักรยานลงจากรถตู้มาแล้วปั่นไปแป๊บเดียว มันก็ถือว่าดีนะ ยิ่งเป็นจักรยานไฟฟ้านะลูกเนาะ มันแน่รถไฟฟ้านะ นี่ พับใส่รถไปเลย เอาเฮียย่อยเฮียยางใส่รองเท้าเต็มสูตรมึงเนี่ยไม้ฟอยเนี่ยก็เอาลงมาทีละเบิ้งพี่น้องเพิ่นวาดเองเนี่ยนี่
โอ้ย
วาดเองทาสีเองพี่น้องพัฒนาเอาเด้คู่มือนี่เก่งแฮง
ขยะข่อย
อืมยุ่งหลังเขาก็โยนลงไปเพื่อเผา
บอกคือข่อยทำความสะอาดเพื่อนหักกันแล้วข่อยไม่
ข่อยโยนมันลงไปข้างหลังก็หลายถุงจะน้อยก็เพื่อเผายามมันแดดแห้ง
มากินขนมกัน ขนมมันเพิ่นขนมยังมัน
ขนม
ขนมถ้วย
ขนมสุกบ่ขนมขนมชั้นบ่
ขนมถ้วย
โอ้
มานากินไหมคะลูก
ยังพ่ออ่อนที
อืม อร่อย ป้านเสื่อน โอ้ยน้ำอะไรเนาะนี่เนาะมานากินไส้กรอกไหมลูก นี่แม่ซื้อไส้กรอกมาให้ เป็นตั้งไงเอา ขอบคุณค่ะพูดด้วย อืม เหือย่อยเหือยังถอดรองเท้าก่อนโอ้ยบ้านข่อยเพิ่งจะทูเซ็ต ถอดรองเท้ารองเท้านั่น อืม มานั่งกับแม่มามานี่มา มาเร็วเร็ว มามาพี่น้องมากินขนม
อันนั้น
ไปอันตลาดอันบ้านเฮานี่แหละไปหาซื้ออันเน่าแกงก็ไม่ได้เฮ็ดเช้าบาทเฮ็ดเช้าบาท ได้ผักคะสิบเช้าบาทผักคะกับเช้าบาทพี่น้องเช้าบาทหรือสิบบาทหู้จำบ่ได้แล้ว อืมเท่านี้ละ บัดนี้บ่ได้น้ำยานางก็เลยบ่ได้แกงหน่อไม้พี่น้องค่ะจักหน่อยจะสิออกไปใหม่อีกแรง อืมไปขนาดไปบ่ายสองตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วคงใจมากเลยล่ะค่ะยังยังยังเมื่อยอยู่ยังพันไป เลยไปนั่งพักผ่อนก่อน พักก็ทำความสะอาดเฮือนแล้วเมื่อย อืมแซ่บกับขนมเนี่ย อืม มาค่ะมากินน้ำกันเราต้มหน่อไม้ไว้อยู่ มันบ่จืดดอกเดี๋ยวให้ต้มน้ำ ต้มเป็นหน่อไปกินกับน้ำพริกกะปิไม่ไหลดอกพี่น้องใหม่ๆแซ่บ เอฟซีกัน เห็นคอมเมนต์มาเนาะพี่น้อง ให้ชาวมันไปซื้อบ้านอ้นน้อยมาซ่าน <laughs> เจ้าเงินมาใส่พี่น้อง บ้านบ่แม่นราคาแสนสองแสนจะแสนสองแสนยังมีปัญญาอีกบ่หลายอืม บ้านเขาเป็นล้าน
อ้นน้อยจะไปอยู่ใส่มาเลย
จักจะไปอยู่ใกล้บ้านย่าเขากูแหละทางครัวเขากูแหละ
เราอยากอยู่กับเราพ่อเองเหรอ
ถ้าข่อยมีกับบอกตรงๆโลด ถ้าแม่นข่อยมีข่อยก็คือสิบ่ได้ซื้อให้น้องดอกเพราะว่าหยัง มันแออัดมันอยู่ในชุมชนนะนะพี่น้องนะเฮาผัด เฮาผัดต้องการอยู่โดดๆแบบข่อยผัดมักอยู่แบบโดดๆแบบนี้นะข่อยบ่มักอยู่แบบเพื่อนติดๆๆๆๆกันเฮาเทื่อผู้หนึงเปิดเพลงผู้หนึงเสียงดังคือข่อยนี่เสียงดังก็ไปอยู่ใกล้คนแบบนี้ย่านเขาสร้างหัว อ่า เขาเป็นคนว่าเสียงดังว่าซั่นซะ คนอื่นน่ะเขาบ่มีปัญหาดอกเฮานี่แหละย่านเขาสร้างเฮา บ่ได้ซื้อให้ดอกพี่น้องบ่มีเงินดอกบ่มีบุญวาสนาปานนั้นดอก ถ้าแม่นมีเงินก็เฮ็ดเฮือนอยู่ลาวก็สิเฮ็ดหลังน้อยๆพอได้อยู่ ความคิดของข่อยดินข่อยก็มีแล้วอยู่ลาว อืม น้องมาหน้าใหญ่ข่อยก็สิค่อยซื้อซื้อเสาไปทีละอัน ค่อยก่อทีละกำเนิดบ่ได้มาเฮ็ดตุ้มทีเดียวคือแนวนี้ดอกพี่น้อง แต่ขนาดนี้ก็ยังบ่แล้วเห็นบ่นี่ เฮือนหลังนี่ขาดหยังขาดเฮือนครัว ขาดโรงรถ เก็บเล็กเก็บหน่อยไปก่อน เอาที่มันจำเป็นไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เว้าอยู่นี่ก็บ่ได้มาเว้าให้ผู้ใดมาโอนเงินให้เด้อ อันคนที่บ่หวังดีอย่ามาเว้าว่า เว้าเพื่อจะให้คนโอนเงินให้บ่ดอก อืม บ่เอาดอกจ้ะ เว้าให้กันฟังซื่อๆ คนน้อยเราก็จะขายเราไปอยู่ใกล้เมืองสวรรค์
อ่ามันแล้วนอกประกาศขายเท่าไหร่ครับผม
จากได้บ่ฮู้ได้
ก็ดูเนาะ
อืม
เอาคนไงก็อยากขายไปอยากอยู่ใกล้พี่น้อง
อยากไปอยู่ใกล้อยากไปอยู่สวรรค์ใกล้เฮือนยาเพราะว่าผัวเราหาเที่ยวไปเที่ยวมาเบาเต้นั่น อืมแล้วก็อยากสะดวกสบายนะแม่นความถูกต้อง
ว่าไงก็ ว่าไงก็เนาะว่าไงก็เบาเตะแล้วก็อยากใช้ชีวิตอยู่ในเมืองพี่เนาะ
อืม
ว่าการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองมันก็สะดวกสบาย
ขายได้ก็ดีใจนำ แต่สิมาบอกให้เขาไปซื้อหน่อยเขาไม่มีเงินดอกเขาไม่มีปัญญา
แล้วก็โพสต์ลงเฟซลงอย่างขนาดว่าให้ฟัง
ขายแสนบาทเขาก็ยังไม่มีปัญญาที่ว่าหลาย อืม ว่าขึ้นช่องสามล้านโอ้ย มีเงินบอก ใจข่อยเขาจะเนี่ย
บ้านหลังนึงมันถูกๆเนาะ
มันเรื่องบ้านมันไม่ได้สำคัญหรอกมันสำคัญอยู่ตรงที่ดินหุ่น คนเฮาเขาซื้อดินหุ่น ซื้อบ้าน บ้านเขาไม่ได้หมักบางคน บ้านข่อยคือกันขายไปเขาก็ไม่ได้หมักบ้านเขาหมักที่ดินว่าจะดินข่อยมันกว้าง อืม คือที่อยู่นี่แหละมีคน คือข่อยก็จะว่าจะอดน้อยข่อยก็คือกัน ถ้ามีคนให้ราคาถูกใจข่อยก็ขายบ่ถูกใจข่อยก็บ่ขาย อันนี้เด้อ อืม คือว่าน้อยว่าหั่นแหละ ถ้าพอใจแบบถูกใจเจ้าของข่อยก็จังสิขายไอ้ที่ตรงนี้บ้านตรงนี้นะ อืม อิหยังก็คอยว่าอิหยังก็เมื่อคืนนี่คอยบอกว่าคอยว่าพื้นพนันว่าอัน ถ้าอิหยังก็คอมเมนต์หนึ่งเพิ่นเว้าเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นว่าอันเอ้า กล้าพนันได้ยังไงบ้านก็ไม่ใช่บ้านตัวเองเพิ่นว่าได้ เอ่อ ไหนบอกว่าบ้านนี้ขายไปแล้วอ่ะสัน จะเอาบ้านคนอื่นไปพนันได้ยังไงวะสันว่าสิดอกพี่น้อง นี่แหละคนเฮานะ อันใดเขาเว้าเล่นอันใดเขาเว้าจริงบ่ฮู้จักแยกแยะ กะแม่นบ่ข่อยเว้าข่อยเว้าอีหลีว่าเออข่อยขายไปแล้วบ้านนั่น เว้าปากคนเนาะมันอยากเว้านั่นมันก็เว้า เออ รอให้เจ้าของมาอยู่ใหม่ก็รอให้เขาโอนเงินมาให้แหละเนาะ แม่นบ่ล่ะเจ้าของมาอยู่ใหม่คือเขาต้องโอนเงินให้เรา เราถึงจะไป คำว่าเจ้าของมาอยู่ใหม่อันนี้ก็ต้องเข้าใจ เออบ่แม่น ขายบ้านเงินยังบ่ได้สิย้ายหนีก่อนว่าซั่นซะมันก็บ่แม่นแล้วเนาะ ขายบ้านมันก็ต้องโอนเป็นชื่อเขา อืมเราก็ได้เงิน อืม ชุบเจ้าคือก็ค่อยขายแล้วแล้วทุกคนจะมาหนาด้านอยู่บ่คือจะจังได คือไอ้คนที่มันว่าแบบบ้านเขาก็จะยึดแล้ว ให้มันมายึดผู้ใดเป็นเจ้าของบ้านบักเพชรเป็นเจ้าของบ้านมันมายึด อืม บักปากบานเหรอซั่นซะ มันยึดแน่ก้อนใจหัวน่ะ อืม แซ่บเลยขนมเนี่ย อร่อยแล้วพ่อใหญ่เป็ดกล่องหนึ่ง กล่องละเก้าห้าบาท ถ้าเขาขายเดี๋ยวเขาไปว่าเองเดี๋ยวเขาบอกเองเดี๋ยวเจ้าก็เห็นเงิน อืม ถือใจได้จังขายบ่ถือใจบ่ขายได้เข้าใจเนาะที่ว่าอยู่นี่ อืม ถ้าคนที่ซื้อว่าบ่ม่วนไฮไลท์ก็บ่ขายว่าซั่นจ้ะแต่ถ้าคนที่ซื้อว่าม่วนนั่น ให้เลยว่าซั่นจ้ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า